วัคซีนต้านโควิด สิบเก้า ในประเทศไทยตอนนี้มีอยู่ สอง ตัวครับ นั่นก็คือ AstraZeneca กับ Sinovac ท่ามกลางข้อสงสัยของใครหลายคนนะครับที่รู้สึกว่า เอ๊ะ สองตัวนี้มันดีจริงหรือเปล่า วันนี้ผมมีความเห็นจากนายแพทย์ยงภู่วรวรรณจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยมาฝากครับ คุณหมอยงบอกไว้แบบนี้ครับ ไม่ว่าจะเป็นวัคซีนของอเมริกาของยุโรปหรือว่าของจีนเนี่ยประสิทธิภาพในการป้องกันอัตราการเสียชีวิต ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มครับ เพราะฉะนั้นทุกตัวประสิทธิภาพดีแน่นอนนะฮะ ขอให้มั่นใจได้ แต่ว่ามี สอง สายพันธุ์ครับที่ทำให้ประสิทธิภาพของวัคซีนนั้นลดลงไปบ้าง นั่นก็คือสายพันธุ์แอฟริกาใต้และสายพันธุ์บราซิลครับ ถึงแม้ว่าประสิทธิภาพจะลดลง แต่มันก็ยังช่วยป้องกันความรุนแรงของโรคได้ครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับว่าวัคซีนตัวอื่นๆบนโลกใบนี้มีประสิทธิภาพป้องกันโควิดได้มากน้อยขนาดไหนไปดูกันเลยครับ ตัวแรกครับ Pfizer BioNTech ประสิทธิภาพอยู่ที่ เก้าสิบเอ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ ครับ ตัวที่สองครับ Moderna ประสิทธิภาพอยู่ที่ เก้าสิบสี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ตัวที่สามครับ Sputnik V ตัวนี้มาจากรัสเซียครับ ประสิทธิภาพอยู่ที่ เก้าสิบเอ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์ ครับ ตัวที่สี่ครับ ตัวนี้หลายคนรอคอยเพราะว่าฉีดแค่โดสเดียวครับ Johnson and Johnson ครับ ประสิทธิภาพอยู่ที่ เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ครับ ตัวที่ห้าครับ ตัวนี้หลายคนหลังๆเริ่มลุ้นเหมือนกัน Novavax ครับ ประสิทธิภาพอยู่ที่ เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ เลยนะฮะ และสองตัวสุดท้ายครับ เป็นสองตัวที่ไทยมีแล้ว นั่นก็คือ AstraZeneca ประสิทธิภาพอยู่ที่ เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ และ Sinovac ประสิทธิภาพจากการทดลองที่บราซิลอยู่ที่ ห้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ ส่วนในตุรกีประสิทธิภาพอยู่ที่ เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เลยละครับ นั่นคือประสิทธิภาพของวัคซีนตัวใหญ่ๆบนโลกใบนี้ครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดตอนนี้ก็คือเราต้องฉีดวัคซีนให้เร็วที่สุด และครอบคลุมประชากรไทยให้ได้มากที่สุดอย่างน้อย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ให้ได้ แล้วจะทำให้โควิด สิบเก้า นั้นค่อยๆหายไปจากโลกใบนี้ครับ และนี่คือทั้งหมดของ Take Off by ceemeagain ในเทปนี้ครับ เทปหน้าจะมีเรื่องอะไรห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับ ฝากกดติดตามเอาไว้ด้วยนะครับ ทั้ง Facebook และ YouTube ceemeagain ครับ พบกันใหม่คราวหน้า บ๊ายบายครับ